ธรรมทานการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ลึกซึ้งและมีคุณค่าอย่างยิ่งในชีวิตของเรา นั่นก็คือเรื่องของธรรมทาน หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งอย่างไร และเราจะเริ่มต้นสร้างธรรมทานได้อย่างไรบ้างในชีวิตประจำวันของเราครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่าธรรมทาน ซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง แต่ทำไมการให้ธรรมะจึงยิ่งใหญ่กว่าการให้อื่นใดทั้งหมด เรามักจะคุ้นเคยกับการให้ทานในรูปแบบทั่วไปที่เราเรียกว่าอามิสทาน เช่น การให้ข้าวให้น้ำแก่ผู้ที่หิวโหย การบริจาคเสื้อผ้าให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน หรือการบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศล การให้เหล่านี้มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะช่วยบรรเทาความทุกข์ทางกายได้ทันที แต่คุณค่าของมันก็เป็นเพียงชั่วคราว เมื่ออาหารหมดไป ความหิวก็กลับมาอีกครั้ง หรือเมื่อสิ่งของชำรุดไป ความต้องการใหม่ก็เกิดขึ้นครับ อีกรูปแบบหนึ่งคืออภัยทาน ซึ่งเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่กว่าอามิสทาน เพราะเป็นการให้ที่มาจากจิตใจ การให้อภัยคือการปล่อยวางความโกรธ ความเกลียดชัง หรือการไม่จองเวรกับใครก็ตาม การให้อภัยเป็นเหมือนการปลดปล่อยโซ่ตรวนที่ผูกมัดหัวใจของเราไว้กับความทุกข์ ทำให้เรามีชีวิตที่เบาสบายและเป็นอิสระ แต่การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมีคุณค่ามากที่สุดคือธรรมทาน ธรรมทานคือการให้ปัญญา การให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อจิตวิญญาณของผู้คน การให้ธรรมะคือการให้แสงสว่างที่ช่วยให้ผู้อื่นสามารถมองเห็นทางออกจากความมืดมิดของปัญหาและความทุกข์ได้ด้วยตนเอง เหตุใดธรรมทานจึงยิ่งใหญ่กว่าการให้ทั้งปวง ลองจินตนาการดูนะครับ หากเราให้ปลาแก่คนหิว เขาก็จะมีอาหารกินแค่เพียงหนึ่งมื้อ แต่หากเราสอนวิธีจับปลาให้เขา เขาก็จะมีอาหารกินไปตลอดชีวิต นี่คือหลักการของธรรมทาน การให้ธรรมะคือการสอนให้คนมีสติปัญญา และพึ่งพาตนเองได้ ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องกลับมาขอความช่วยเหลือจากเราอีก ธรรมทานจึงไม่ใช่แค่การให้สิ่งของที่จับต้องได้ แต่เป็นการให้สิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตใจและสติปัญญา ซึ่งจะคงอยู่กับผู้รับไปตลอดชีวิต หลายคนอาจจะคิดว่าธรรมทานเป็นเรื่องของพระสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว เราทุกคนสามารถเป็นผู้ให้ธรรมทานได้ในทุกวัน ทุกที่ทุกเวลา วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาสำรวจสามวิธีง่ายๆที่จะช่วยให้เราเริ่มต้นการสร้างธรรมทานในชีวิตประจำวันได้อย่างชัดเจนครับ หนึ่ง เริ่มต้นจากตัวเราเอง การเป็นแบบอย่างที่ดี ธรรมทานที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นจากคำพูดที่สวยหรู แต่เริ่มต้นจากการกระทำของเราเอง การเป็นแบบอย่างที่ดี ในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีคุณธรรม และมีความเมตตา คือการให้ธรรมทานที่ทรงพลังที่สุด เพราะการกระทำของเราคือภาษาที่ไม่มีเสียง แต่สามารถสื่อสารและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง ลองนึกภาพดูนะครับ ในที่ทำงาน เมื่อคุณเป็นคนซื่อสัตย์ตรงต่อเวลา และมีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อนร่วมงานของคุณจะเห็นและสัมผัสได้ถึงคุณธรรมเหล่านี้ การกระทำของคุณจะสอนให้ผู้อื่นเห็นว่าการทำงานอย่างมีคุณภาพนั้นเป็นสิ่งที่ดี และเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ในครอบครัว เมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความอดทน และรู้จักควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ลูกหลานของคุณจะเรียนรู้ที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆในชีวิตด้วยความสงบ และนี่คือบทเรียนธรรมะที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณสามารถมอบให้พวกเขาได้ การใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมจึงไม่ใช่แค่การทำดีเพื่อตัวเอง แต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น และนี่แหละครับ คือธรรมทานที่แท้จริงครับ สอง การพูดสิ่งดีๆ วาจาที่สร้างสรรค์ คำพูดของเรามีพลังมหาศาลครับ วาจาของเราสามารถเป็นได้ทั้งอาวุธที่ทำร้ายผู้อื่น และเป็นได้ทั้งเครื่องมือในการสร้างธรรมทาน การพูดสิ่งดีๆไม่ได้หมายถึงแค่การพูดคำหวาน แต่หมายถึงการใช้คำพูดที่ให้ประโยชน์ ให้กำลังใจ และให้ปัญญา เราสามารถใช้คำพูดสร้างธรรมทานได้ในหลายสถานการณ์ให้กำลังใจ เมื่อเพื่อนกำลังท้อแท้จากปัญหาในชีวิต การที่เราพูดว่าไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ข้างๆเธอเสมอ หรือลองสู้ดูอีกครั้งนะ ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ คำพูดเหล่านี้คือธรรมทาน เพราะมันช่วยให้เขามีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป ให้ข้อคิด เช่น เมื่อมีคนมาขอคำปรึกษา การที่เราให้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์ หรือแบ่งปันประสบการณ์ที่เคยเรียนรู้มา ก็เป็นการมอบปัญญาให้เขาได้นำไปใช้ในการแก้ปัญหาของตัวเอง ให้ความเมตตา เช่น ในสถานการณ์ที่เราอาจจะรู้สึกไม่พอใจใคร การที่เราเลือกที่จะไม่พูดจาทำร้าย หรือพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาแทน ก็เป็นการแสดงธรรมทานขั้นสูงที่ต้องใช้สติและเมตตาอย่างมาก คำพูดที่เราใช้ในแต่ละวันคือโอกาสในการสร้างบุญบารมี อย่าปล่อยให้โอกาสเหล่านี้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ สาม การเผยแผ่ธรรมะ ส่งต่อความรู้และปัญญาในยุคที่เทคโนโลยีเติบโตอย่างรวดเร็ว การเผยแผ่ธรรมะก็ทำได้ง่ายยกว่าที่เคยครับ เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการกระจายความดีงามออกไปได้ ในโลกโซเชียลมีเดีย เมื่อคุณได้อ่านข้อคิดดีๆ หรือฟังธรรมะที่ทำให้คุณรู้สึกดี คุณสามารถแชร์หรือส่งต่อให้กับคนอื่นๆ ในครอบครัวหรือเพื่อนๆได้ การกระทำเล็กน้อย นี้อาจจะไปถึงคนที่กำลังต้องการคำแนะนำ และช่วยเปลี่ยนชีวิตของเขาไปในทางที่ดีขึ้นได้ การชวนคนไปทำบุญ การชักชวนคนใกล้ชิดไปวัด ไปปฏิบัติธรรม หรือไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้ใกล้ชิดกับหลักธรรมคำสอน และได้สร้างบุญบารมีให้ตัวเอง ขอให้ทุกท่านได้ลองนำสามวิธีง่ายๆนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะทำทานไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราสามารถสร้างได้ด้วยหัวใจของเราเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขและเจริญในธรรม พลังแห่งธรรมทานแสงสว่างที่นำพาความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับธรรมทาน ยิ่งให้ยิ่งได้รับในทางโลกเรามักเชื่อว่ายิ่งให้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสูญเสียมากเท่านั้น แต่ในทางธรรมะกลับตรงกันข้าม การให้ธรรมทานเป็นพลังที่มหัศจรรย์ เพราะยิ่งเราให้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้รับมากเท่านั้น ใจเปี่ยมด้วยเมตตา เมื่อเราเริ่มต้นที่จะเป็นผู้ให้ธรรมทาน ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำ การให้กำลังใจ หรือการแบ่งปันสิ่งดีๆ ที่เราได้เรียนรู้มา สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ หล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้เต็มไปด้วยความเมตตา จากที่เราเคยมองโลกในแง่ร้าย เราจะเริ่มมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่น และอยากช่วยเหลือด้วยความจริงใจ การให้ธรรมะไม่ใช่การทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เป็นการทำเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริง และเมื่อเราทำสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอ หัวใจของเราก็จะค่อยๆอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความเมตตาโดยที่เราไม่รู้ตัว ปัญญาที่เพิ่มพูนก่อนที่เราจะให้ธรรมะแก่ใคร เราต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นๆอย่างถ่องแท้เสียก่อน การที่เราได้ศึกษาและทำความเข้าใจในหลักธรรมต่างๆ เพื่อนำไปถ่ายทอดต่อให้กับผู้อื่น เป็นการฝึกฝนปัญญาของเราให้เฉียบคมยิ่งขึ้น นอกจากนี้การที่เราได้สอนธรรมะให้ผู้อื่น ก็เหมือนกับการที่เราได้ทบทวนความรู้ของตัวเองไปในตัว ทำให้สิ่งที่เราเรียนรู้มานั้นไม่สูญเปล่า และฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเราอย่างถาวร ความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่มาจากการให้ธรรมทานเป็นความสุขที่ลึกซึ้ง และยั่งยืนกว่าความสุขที่มาจากการให้วัตถุสิ่งของ เพราะเมื่อเราให้สิ่งของ ความสุขนั้นจะอยู่เพียงชั่วคราว แต่เมื่อเราได้เห็นว่าสิ่งที่เราให้ไปคือธรรมะ ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนให้ดีขึ้น นั่นคือความสุขที่แท้จริงที่ไม่อาจประเมินค่าได้ การเริ่มต้นที่ง่ายยกว่าที่คิด หลายท่านอาจจะคิดว่าการเป็นผู้ให้ธรรมทานนั้นเป็นเรื่องที่ยาก และต้องใช้ความรู้มากมาย แต่ความจริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมหรือต้องเป็นผู้รู้ที่สมบูรณ์แบบก่อน เราสามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่เอง เริ่มต้นจากคำพูด การพูดให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังท้อแท้ หรือการให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับคนในครอบครัว ก็ถือเป็นการให้ธรรมทานแล้ว เริ่มต้นจากความจริงใจ การให้ธรรมะที่แท้จริง เริ่มต้นจากความจริงใจ ไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทนหรือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ เริ่มต้นจากความเมตตา การให้ธรรมะด้วยความเมตตาจะช่วยให้คำพูดของเรามีพลัง และเข้าถึงหัวใจของผู้ฟังได้ ขอให้ทุกท่านได้ลองเริ่มต้นการให้ธรรมทานในแบบฉบับของตัวเองนะครับ เพราะการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การให้วัตถุสิ่งของ แต่เป็นการให้ที่นำพาผู้อื่นไปสู่ความสุขที่แท้จริง และเมื่อเราได้เป็นผู้ให้ในสิ่งนี้ ใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความสุขและปัญญาเช่นกันครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของธรรมทาน การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ขอให้ทุกคนได้ลองนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดดีๆ การเป็นแบบอย่างที่ดี หรือการแบ่งปันความรู้ต่างๆ เพราะทุกการกระทำที่มาจากใจ จะนำพาแสงสว่างมาสู่ชีวิตของเราเองและชีวิตของผู้อื่น ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าเราทุกคนสามารถเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ และขอให้ความสุขที่แท้จริงจากการให้คงอยู่กับทุกท่านตลอดไปนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และเพื่อไม่ให้พลาดธรรมดีๆในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเจริญในธรรมครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ